เจยืมเงินน้องพี่สามหมื่นนะไม่ใช่สามพัน
ไปออกไปได้แล้วไปจะไปทำงานอ่ะ
เรายังไม่ตายเราก็หาใหม่ได้อะพี่เงินน่ะ
ทุกคนคะทุกคนคะใครที่อยู่แถวนี้มาดูหน้าคนที่มันยืมเงินน้องฉันแล้วไม่คืนหน่อยค่ะ
หยุด หยุดหยุด หยุดกูบอกให้หยุดไง
กูอายคนอื่นเขาเนี่ย
ตอนมาขอยืมเงินน้องกูแทบจะคลานเข้ามากราบตีนเพื่อที่ให้ได้เงินไป เดี๋ยวก่อนเจเจยืมเงินน้องพี่เจ็ดแปดเดือนแล้วนะเมื่อไหร่จะคืน แล้วอีกอย่างเนี่ยบอกว่าได้งานทำแล้วจะคืนไงนี่ก็ได้งานทำมาตั้งห้าเดือนแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ถึงขนาดต้องมาตามมันถึงหน้าบ้านเลยเหรอเนี่ย ก็คืนไปแล้วนี่สามพันน่ะ
เจยืมเงินน้องพี่สามหมื่นนะไม่ใช่สามพัน
แล้วรู้ได้ไงอ่ะว่าสามพันหรือว่าสามหมื่นมีหลักฐานเหรอ มากล่าวหากันมั่วๆอย่างเงี้ยติดคุกหัวโตไม่รู้ด้วยนะ
พูดงี้ก็สวยดิวะ ที่ไอ้ไม้มันให้ยืมอ่ะเพราะว่าโตมาด้วยกันเพราะว่าไว้ใจแบบนี้มันโกงกันเลยนี่หว่า
พูดให้มันดีๆหน่อยนะใครโกงใครอ่ะ ไปออกไปได้แล้วไปจะไปทำงานอ่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง มึงแม่งมันหน้าตัวเมียไม่พอยังไร้ยางอายอีก ฉันบอกแล้วใช่ไหมจะให้ใครยืมเงินต้องทำสัญญาไม่ใช่ให้ยืมสุ่มสี่สุ่มห้า
ก็ฉันก็ให้มันยืมไปตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะมันก็ไม่เคยมีปัญหานะพี่ แต่ว่ารอบนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าเงินมันไม่เข้าใครออกใครถึงจะโตมาด้วยกันเรียนมาด้วยกันมันก็ไม่ได้พรุ่งนี้ไปหามันกับฉันเลยนะ
หมายว่าช่างมันเถอะนะพี่ตามไปมันก็เหนื่อยซะเปล่าอ่ะ อะไรที่มันผ่านไปก็ผ่านผ่านไปเถอะ ถือว่าเราไว้ใจผิดคนนะ
ไม่ได้คนแบบเนี้ยต้องเอาให้มันเข็ดเงินทองไม่ได้หามาง่ายๆตัวแกเองก็ไม่มีเงินตังค์จะซื้อข้าวก็ไม่มีอยู่แล้ว
เรายังไม่ตายเราก็หาใหม่ได้อะพี่เงินน่ะแต่ว่า อย่ามีปัญหาเลยนะพี่นะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้พรุ่งนี้ไปบ้านมันกับฉันเลยนะ
มาอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เหนื่อยไง ไม่มีการไม่มีงานทำเหรอถึงได้มาเฝ้าแต่บ้านกูเนี่ย
มึงเงียบไปเลยนะ กูแค่จะมาถามว่าเงินสองหมื่นเจ็ดมึงจะคืนหรือมึงจะไม่คืน
สองหมื่นเจ็ดอะไรอ่ะก็บอกว่าไม่ได้ยืมไม่ได้ยืมจะให้คืนยังไงอ่ะ พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะ ได้ ทุกคนคะ ทุกคนคะ ใครที่อยู่แถวนี้มาดูหน้าคนที่มันยืมเงินน้องฉันแล้วไม่คืนหน่อยค่ะ
หยุด หยุดหยุด หยุดกูบอกให้หยุดไงหยุด
ทุกคนคะมาดูหน้ามันไว้แล้วมาดูหน้ามันไว้นะคะ
กูบอกให้หยุด อีนี่กูบอกให้หยุด
อะไรวะเนี่ยไอ้เจ อายเพื่อนบ้านเขาหมดนะเว้ย เจ้าบ้านรู้ไม่ให้เช่าเลยนะเนี่ย
อ้าวนี่บ้านเช่าหรอกเหรอ ใครที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ มาดูหน้ามันไว้นะคะ เช่าเผื่อมันเช่าแล้วไม่จ่ายค่าเช่าบ้าน
หยุดหยุด กูบอกให้หยุดไง
ไอ้เจ มึงรีบจัดการเลยนะ กูอายคนอื่นเขาเนี่ย เขาคิดว่าเป็นกูหมด เข้าบ้านแล้ว
มึงจะแหกปากทำห่าอะไรวะเนี่ย
พี่ พอเหอะเรากลับกันเถอะอายเขาอะ
ไม่ไม่ต้องมาห้ามพี่ สรุปมึงจะคืนหรือไม่คืน กูถามแค่นี้
เออกูคืนแล้วพอใจมึงยัง
เดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่เอาเลขบัญชีให้มันไป คนเรานี่ก็แปลกเนาะ ตอนมาขอยืมเงินน้องกู แทบจะคลานเข้ามากราบตีน เพื่อที่ให้ได้เงินไป แต่ตอนจะคืนแต่ละทีเนี่ย กูกับน้องต้องถ่อมาถึงที่นี่ จะกราบตีนมึงอยู่แล้ว เพื่อให้ได้เงินคืน ไร้ยางอายนะมึงเนี่ย
เอาพอใจยัง
ก็แค่เนี้ย
กูฝากไว้ก่อนนะมึง
ทำไม มึงจะทำอะไรกับกู มึงทำอะไรกับกูคิดให้ดีๆนะ เพราะกูเอาคืนไม่น้อยกว่าที่มึงทำกูแน่
เออ กูคืนไปแล้วจะไปไหนก็ไปไป
กูไปแน่ ถ้าคุยกันรู้เรื่องแต่แรกก็จบ กูก็ไม่ได้อยากมาเหยียบที่นี่นักหรอก ไปไหม